แย่
โอเคกลับกันมาแล้วครับ ไปโรยตัวเลย
วิ่
อ้าว ต่อเถอะเดี๋ยวแหลกเดี๋ยวแหลก
พลังคลื่นเต่า นี่พลังคลื่นเต่าเป็นไงล่ะพลังคลื่นเต่า วิ่ง ตายสักทีสิ หมอบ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 ไปแล้วเหรียญไม่แต้มของข้า เออ ย้อนหาเมกาเมกะ
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน โอเคครับ ก็นี้ผมอาจจะหายไปนานหน่อยนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ไปรีคอมมาด้วยอันนี้ระดับยังอยู่ที่อะไรนะมีเดียมเท่าเดิมนะครับ
อาร์ต
เออ
ได้ข่าวว่าซอมบี้เหรอ ซอมบี้อ่ะซอมบี้มันกลัวไฟ
นี่
เอ้ยซอมบี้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 ฆ่าซอมบี้
ได้ข่าวว่ามันลงล่างได้
ลงไงอ่ะนี่ เอ้ยผมอยากรู้มันมาไงเอ้ยโอ้ on the cloud yeah พี่ได้ก้อนเมฆอะ
<laughs> ได้ข่าวว่ามันขึ้นไม่ได้
มาเร็วสิ มาเร็วสิ มาเร็วสิ
<laughs> เดินได้แค่เนี้ย
โอ้โห อ๋อเมกาเมกาเมกา อือ อ๋อเมกาเมกา What ลิงโจโจ้ ทำไมพี่ทำเงี้ย
ว้า
ปืน
<laughs> ขอบใจ
ทำไมพี่ทำอย่างเงี้ย ไอ้ลิงมันก็ไม่ได้ช่วยเลย ชาวล็อกชาวล็อก
มันช่วยพี่ไง อุ้ย
จะ ขอให้โชคดี
โอ้โห โอเคฮะ โอ้ แล้ว มา คุย ก็อย่างที่บอกไปใน part แรกครับว่าอันนี้ผมใช้จอยคีย์บอร์ดเล่นนะฮะไม่ใช่ใช้จอย
จอยพี่จอย
เพราะว่าจอยเล่นไม่ถนัดแบบสำหรับผมนะ สำหรับใครอีกหลายคนผมไม่รู้ เฮ้ยทำไมมันยิงมาไกลจัง
พี่แบงค์ซอมบี้อ่ะอ้วกใส่มัน นั่นแหละ แงะ <laughs> เออ เฮ้ย fireball ปิ้ง เออ เฮ้ย
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เฮ้ย
พี่จัดให้
วี วี How are you doing zombie เฮ้ย assassin
โอ้ โหข้างล่างนี่เต็มเลย
เราคิดถูกหรือคิดผิดอ่ะ พี่ปล่อยอ้วกใส่ผมทำไมอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
รู้สึกพี่จะปล่อยหลังเราตาย
เออ <laughs> จี้ เอาเนี่ยปลดล็อก achievement เลย
รู้สึกมันเอามีดปาดคอพี่
เอฟวี machine gun ผมปล่อยอ้วกไม่ได้แล้วบอมหมด ถ้าเจอบอมผมขอนะ
อ้ว
เย้ไม่ต้องปล่อยแล้วบุงบอม Hello how are you doing
เราพยายามเล่นให้นานที่สุดนะ อันนี้ที่ผมไม่พูดไม่ใช่เพราะอะไรนะครับไม่รู้จะพูดอะไร
ตั้งสมาธิ
ใช่ครับตั้งสมาธิครับอ้าวขอชวด
ทำไมจะเสียใจเลย
เดี๋ยวหายใหม่อ้าวขอโทษ
ไปพี่แดงดำอีกแก
เออ
เอ้ยสปิกบาร์รัวๆ
Enter รัวๆ Enter รัวๆ Enter รัวๆรัวๆรัวๆ
ทำไมเลือดผมมันกลายเป็นสีม่วงๆวะ
เย้ อันนี้เราอัดใหม่จริงๆอัดใหม่อัดใหม่อัดถั่วดำด้วย
อ๋อ
โอ้ความบรรลัยจงมาเยือนนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ ก็แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะไม่ได้ตั้งค่าอะไรเปลี่ยนกลับมานั่งเล่นนะครับเมื่อกี้ผมนอนเล่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
<laughs>
จะพยายามตายน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
ผมก็จะพยายามเกรียนมากที่สุดที่จะทำได้
อุ้ยโอ้โหโผล่มาก็ตายเลย
<laughs>
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ไม่รอดวะผมแม่งปล่อยเยอะเวอร์อะ อุ้ยอุ้ยเร็วด้วยเร็วด้วย เอื้อ
โอ้คอมร่วง โอ้ แซนด์วิช ป้อม
ไม่รอดว่ะโอตาหลบอยู่มุมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปกล้าเดินออกเลยเหี้ย
อ้าวทำไมไม่ดับอีกแก อ้าว อ้าว
พี่ขอโทษปัดปัด ยิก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 โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ย เอาเอ้ยค้างโอ้
หุย
ไปกดปุ่ม enter ค้างเลย
อุ้ยหุยทำไมมันปล่อยรัวยังวะ
เฮ้ลุง
อุ้ยมันปล่อยรัวเวอร์ อุ้ยรัวเวอร์ โอ้โห กลางกระบาลนะฮะ
อามาเกดอน เฮ้ยเอ้ยผมออกไม่ได้เอ้ย
หุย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 
เอ้ย <laughs> พี่แบงค์ทำยี่ไหม เรียบร้อย
โอ้
โดน
ย
ระเบิดอัด
โอ้ จบกันไปสำหรับ part 2นะครับก็เอาไว้เจอกัน part หน้านะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน